สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพาไปก้อยเห็ดหำฟานจ้าพี่น้องจ้า สมัยตะกี้เนาะ เฮาเป็นเด็กน้อยแม่นบ่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่เฮาก็สิพาไปเก็บเห็ด ก็สิได้เห็ดหำฟานนี่มา มันสิเป็นดอกสีเหลืองๆ จ้าพี่น้องจ้าเนาะ กะบางคนก็เอาไปแกง บางคนก็เอาไปก้อย หรือว่าเอาไปกินกับน้ำจิ้มมันแจ่วส้มๆ ก็ได้จ้าพี่น้อง แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำการก้อยจ้า เฮาได้เห็ดหำฟานมาแล้วเรียบร้อย เฮาก็ล้างทำความสะอาด เอาอันสีเหลืองๆ มันออกแม่นบ่ บัดทีนี้เฮาก็สิมาทำการนึ่ง แล้วก็เอาใส่กระเทียมเพื่อความหอมนะจ๊ะ แล้วเฮาก็สิมาก้อย วิธีการก้อยง่ายแฮงพี่น้องจ๋า ก้อยง่ายๆ คือก้อยบักหอย ใส่บักพริก ข้าวคั่ว หัวหอม น้ำปลา ปลาร้า ผงนัวจักหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็โคเล่โคเล่เข้ากันจ้าพี่น้องจ๋า ปรุงจั่งใดก็ได้ให้มันถืกปากเฮาเนาะ ให้มันรสชาติแซ่บจัดจ้านตามใจเราเด้อจ้า ผู้ใดใส่ใบบักกูดก็ได้จ้าพี่น้องจ๋า มันก็สิมีรสชาติที่ มันจะมีรสชาติคือก้อยบักหอยเลยจ้า มันจะเคี้ยวหยำกึดๆ นะพี่น้องจ๋า ผู้ใดเคยกินบ่เนาะ อันนี้เฮาปรุงได้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ เฮาก็สิใส่ผักหอมลงไปจ้า ใส่ผักหอมลงไปเนาะ ผักหอมพวกนี้ก็เป็นผักหอมใบเลื่อย ผักหอมใบมนเด้อจ้า ใบสะระแหน่เฮานี่ล่ะเนาะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงนิดหน่อยจ้า เพื่อความหอมนะจ๊ะ บัดทีนี้เฮาก็โคเลโคเลให้มันเข้ากันจ้า แล้วก็ซิมเบิ่งรสชาติโอเคแล้วเฮาก็กินได้จ้ะ สิกินเป็นกับแกล้มก็ได้จ้ะพี่น้องจ๋า จิบกับน้ำชาเย็นๆ อย่างนี้ก็ได้จ้า หรือว่าเฮาสิกินกับข้าวก็ได้ค่ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะ อันนี้ก็สิซิมเบิ่งอีกก่อน เฮ็ดไปนำซิมไปนำจ้า พอดีอิ่มเนาะ <laughs> จ้าพี่น้องจ๋า นี่ล่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งวิธีง่ายๆ ก้อยเห็ดหำฟานนะคะ นี่เลยเด้อจ้า มากินนำกันจ้าพี่น้องจ๋า นี่ อันนี้คืออาหารก่อนแลงเด้อจ้า อาหารแลงก็สิมีอีกอันหนึ่งเด้อจ้าเด้อ มาจ้า